แล้วผู้หญิงเนี่ยเขาจะอยู่แบบเป็นตู้อะนะผู้หญิงไทยผู้หญิงอะไรเยอะผู้หญิงไทยเยอะผู้หญิงฮอลแลนด์เยอะอย่างเงี้ย
อืม
ขายตัวกันน่ะนุ่งแต่กางเกงในนะ แล้วใส่เสื้อในอย่างเดียวยืนนะพี่ไปเห็นน่ะ
อืม
ธงธงสวิส แล้วก็มีธงเยอรมันแล้วก็มีธงอิตาลี
เดี๋ยวรุ่นหน้าก่อนถ้ามาถ้ามีเวลากันไปเที่ยว แต่ของมันแพงแค่นั้นเนี่ย มันจะมีถนนคนไทย อยู่ด้วยนะกับข้าวไทยอ่ะ
อื ม
ไม่ไม่ไม่ค่อยนั่นละเพราะว่า
เด็ก
มันไม่ตื่นตาตื่นใจเท่านี่ไงเรามาดูเมืองนอกก็ต้องดูของ
เนาะ แต่ว่าอย่างนั้นอ่ะมัน พูดตรงๆเหอะว่ามันเมืองมันสกปรกมันมันมันคนจอแจพี่ไม่ชอบเลยนะแล้วไปเดินไปตรงไหนมีแต่กลิ่นกัญชาแล้วมีแต่แต่ผู้หญิงขายตัว ทั้งซอยน่ะ เรียกผู้หญิงทำงานทั้งนั้น ทั้งซอยเลยอ่ะ นอกจากผู้ชายน่ะจะไปแบบคนที่ว่า อันนั้นน่ะนะไปเดินดูน่ะอย่างนั้นน่ะโอเค
ข้างหน้าครับเป็นรถบ้านของชาวฮอลแลนด์ มาเที่ยวอิตาลีคือกัน รถสวนมาก็เป็นรถบ้านเหมือนกันสวนมากัน เยอะมากรถบ้านเนี่ย
ครับ จะมีรถเต็นท์เป็นบางคันครับนอกนั้นรถบ้านหมด
รถเต็นท์ส่วนใหญ่จะไปอยู่แถวเมืองไทย
จอดเต็นท์เต็นท์แบบ
นั่นสวนนู่นอีกคันหนึ่งแล้ว
รับรองไม่ย้อมแมวขายครับมาที่นี่เจอรถบ้านจริงๆครับ
อันนี้ก็จะเป็นป้ายบอกว่าปั๊มน้ำมันกับกาแฟ กับไม้กระดก
ป่านี้น่าเดินนะดูสะอาดดีจังเลยป่า
อืมสะอาดที่ป่าเก็บเห็ดก็อย่างนี้แหละสะอาดเข้าไปในป่า